สวัสดีครับวันนี้พามาดูน็อตพักเท้าของเวฟ รถ รถตระกูลเวฟทุกรุ่นเลยที่มีพักเท้าแบบนี้ นะครับ น็อตที่ใส่เนี่ยถ้าหากน็อตอันเดิมมันหลุดมันหาย ผมแนะนำนะครับให้หาน็อตที่เหมือนเดิมที่ออกจากศูนย์ออกจากโรงงานอ่ะมันจะแข็งแรง น็อตแบบนี้จะแข็งแรงเนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาของมันประมาณนี้ น็อตพวกนี้เวลาขันขันออกง่าย แข็งแรงโอกาสขาดน้อย น็อตแบบนี้ ห้ามเอามาใส่เป็นเด็ดขาด เพราะว่ามัน มันยังไงล่ะ ความแข็งแรงน่ะมันมันน้อย เวลาขันน่ะมีโอกาสขาดน่ะมันมีสูงแน่นอนเวลาใส่เข้าไปเนี่ยแรกๆใส่เข้าไปแน่นดี แน่นดีแต่พอเรา ผ่านการใช้งานไปนานๆมันไม่ได้ถอดเสียทีเวลาจะถอด ถอดทำเครื่องถอดพักเท้าออกเพื่อที่จะผ่าเครื่องผ่าอะไรเนี่ย น็อตพวกนี้ เวลาโดนน้ำโดน พวกดินพวกเนี่ยมันจะทำให้ เกิดสนิมพอเกิดสนิมเสร็จปุ๊บ น็อตติด ขันยากเกลียวฝืด ปัญหาตามมาคือขาด ถึงแม้อะแน่นอนแหละ เกลียวมันไม่ฝืด แต่มันมีสนิมไปเกาะตามน็อตนะ ก็ทำให้ มันขันออกยากแล้ว พอขันยากปื๊ดเดียวเท่านั้นนะครับแน่นอนรู้เรื่องใส่เข้าไปที่แรกถ้าหากใครที่ถอดออกบ่อยมันก็ดีแต่ถ้าหากใคร ที่ไม่ได้ถอดออกนะรถนะมันไม่ได้ถอดทุกวันอยู่แล้วแหละน็อตพักเท้าเนี่ย ถ้าหากใส่ไปนานๆนะครับโอกาสขาดมันมี นะไม่แนะนำใส่เลยนะไม่แนะนำใส่น็อตหัวขาวแบบนี้นะ น็อตขาวๆแบบนี้เอาง่ายๆคือแม่ง ไอ เอาไก่มางอยนะมันก็ขาดแล้วนะครับไก่มางอยก็ก็ขาดแล้ว ให้หาน็อตพวกนี้มาใส่ ถึงแม้ไม่ต้องไปหาของใหม่หรอกไปหาของเก่านะ หาของเก่า ส่วนมากไอ้น็อตพวกนี้เนี่ยร้านรถยนต์จะเยอะนะครับของเก่าที่ร้านรถยนต์เขาถอดเก็บไว้พวกอะไร หัวน็อตอะไรเนี่ย หรือถ้าให้ดีก็ อะไรอ่า ไปซื้ออยู่ที่ร้านอะไรรถยนต์นะหัวน็อตแบบนี้ เป็นน็อต เอ็ม แปด คูณ หนึ่งจุดสองห้า เบอร์สิบสอง เห็นชัดไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆเลย นะแบบนี้คือใส่ได้ แต่ถ้าหากถอดบ่อย ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากนานๆถอดทีโอกาสขาดมีสูง เนี่ยน็อตพวกนี้แน่นนะครับแน่นแข็งโป๊กนะแข็งโป๊กโอกาสขาดมีน้อยกว่าไอ้ตัวนี้ เราต้องหาน็อตแบบนี้มาใส่เด้อ เอ้ย เนี่ยสังเกตอยู่ต้นบนเนี่ย ตัวเลขเหมือนมันจะเป็นเลขสิบเนี่ยอยู่ด้านบน หรือเปล่านะ เนี่ยประมาณนี้หัวน็อต เอาให้ดูกันใกล้ๆเลย มันแตกต่างกันยังไงนี่ ดู ดูเฉยๆเนี่ยถ้าหากใครดูน็อตเป็นเนี่ย มันก็จะมีตัวหนังสือบอกค่าความแข็งของน็อต เนี่ย หรือถ้าหากมันไม่มีตัวหนังสือบอกดูจากเนื้อผิวเหล็กเนี่ยมันก็รู้แล้วว่าตัวไหนมันมันแข็งหรือตัวไหนมันอ่อนมันย้วย ตัวนี้เนี่ย เอาหัวนิ้วดีดลงเนี่ยเปี้ยเดียวเท่านั้นแหละเนี่ย หัวน็อตเนี่ยปูดงอหมดแหละเฮือนนะขี่คุยอีกหาต่ำมึงเอ้ยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแข็งโป๊กเลย อ่าแนะนำกันครับ แล้วอ่าระยะเกลียวที่ดีก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณจากเส้นเนาะบัดนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ ชึบอยู่ประมาณนี้ เอาประมาณต่ำกว่าข้อมือหนึ่งนิดหน่อยนะนี่ฮะ อันนี้เป็นข้อมือนะนิ้วชี้ดูนิ้วชี้นะ ให้สั้นกว่าข้อมือนิดหน่อย เอาบางคนก็สิว่า นิ้วคนยาวสั่นบ่ซ้ำกันว่าสั่น ก็กะเอาประมาณเท่าของเดิมของมันถ้าไม่รู้ของเดิมของมันก็ เดี๋ยวสิวัดให้ เดี๋ยวก็สิมีคนมาว่า มาเดี๋ยวสิวัดให้ ถ้าบ่วัดให้เมียงก็มีคนมาว่าอีกละ เท่าใดเท่าใดอีกละ บางคน อ่ะประมาณยี่สิบมิล เนี่ยยี่สิบมิลนะ ดูดิดูดิยี่สิบจุดห้า เอ้ยบ่แมนบ่แมนยี่สิบพอดีเลย ประมาณอ่า สองเส้นนะน็อตสองเส้นประมาณนี้ วัดให้เลยเด้อ เดี๋ยวหาว่าบ่วัดให้อีก ประมาณนี้ไปแล้ว